ในเมื่อวานนี้นะครับหลายๆคนคงจะได้ดูการถ่ายทอดสดการแถลงของท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
Ignite Agriculture Hub นะครับซึ่งรัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนะครับก็มีการแสดงวิสัยทัศน์เรื่อง Ignite Agriculture Hub ยกระดับสินค้าเกษตรไทยนะครับโดยเกษตรกรและก็ผู้ค้าที่เกี่ยวข้องวันนี้มีความเห็นในประเด็นนี้ที่น่าสนใจนะครับส่วนความเห็นนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันครับ ราคาผลผลิตทางการเกษตรทั้งผักและผลไม้เป็นหนึ่งในตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจของประเทศ เพราะเป็นวัตถุดิบและอาหารหลักที่คนไทยบริโภคทุกวัน รวมถึงเป็นสินค้าส่งออกหลักของประเทศ ซึ่งราคาสินค้าการเกษตรส่วนใหญ่ ปรับตัวตามกลไกของตลาด ทั้งปริมาณผลผลิตที่ออกสู่ตลาด และความต้องการของตลาด โดยในช่วงนี้มะม่วงคือผลผลิตที่ออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมาก แต่ราคามะม่วงยังคงปรับตัวสูงกว่าปีที่ผ่านมา เนื่องจากมีความต้องการในตลาดสูงขณะที่ผลผลิตส้มนอกฤดูกาลถึงแม้จะมีปริมาณผลผลิตน้อยลง แต่กลับมีราคาที่ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา ซึ่งราคามีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นจากความต้องการของตลาด แต่ยังคงไม่แน่นอน ปีนี้เป็นได้พ้องครับ
ราคาดีครับดีดีขึ้นครับ ดีกว่าทุกปี ทุกปีบางครั้งก็ ไอ้ล้ม ราคามันไม่ดีก็ล้ม แต่นี้ปีนี้ราคาดีก็เอามาขายออกนัก
ออกนัก ออกนักตัวราคาดีเคคนซื้อเป็นไงครับนักก่อน
นักครับคนซื้อกันมาซื้อกันทุกวันมาเยอะครับ
ปีที่แล้ว
เอ่อ เปรียบเทียบปีที่แล้วเหรอคะพอๆกันถ้าช่วงในฤดูอาจจะเยอะพอๆกันแต่ว่าช่วงนี้มันจะเป็นนอกฤดู ใช่ถ้าเป็นนอกฤดูราราคามันขยับขึ้นแล้วของมันก็จะ น้อยลงคุณภาพก็จะลดลงอ่ะ ใช่ถ้า ช่วงนี้ราคามันจะทรงๆอะค่ะแต่ว่าช่วงนี้ของมันเริ่มลดลงเพราะว่าช่วงก่อนมันแล้งแล้วก็ ผลผลิตมันน้อยลงราคา ก็จะเริ่มขยับขึ้น ค่ะ
ความผันผวนของราคาในสินค้าเกษตรเป็นทั้งโอกาสและอุปสรรคของเกษตรกร เนื่องจากที่ผ่านมาเกษตรกรไม่สามารถควบคุมราคาได้ ต้องอาศัยฤดูกาลและความต้องการของตลาดเป็นหลัก ซึ่งทั้งสองอย่างเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ รัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเล็งเห็นถึงความสำคัญของภาคการเกษตรที่เป็นหัวใจหลักของประเทศ การแถลงวิสัยทัศน์ Ignite Agriculture Hub เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา บอกอย่างชัดเจนว่ารัฐบาลมีแผนที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางเกษตรและอาหารของโลก ยืนยันว่าจะส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้มากขึ้น สาม เท่าใน สี่ ปี ผ่านการสร้างความเข้มแข็งทางการเกษตร ให้ปัจจัยที่เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ ยกระดับการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ผลักดันการทำการเกษตรแม่นยำ และศึกษาตลาดที่มีความต้องการที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะส่วนที่สำคัญ คือตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ซึ่งเกษตรกรและผู้ค้าต่างมีความเห็นตรงกันว่า รัฐบาลกำลังแก้ปัญหาที่ตรงจุด คือการหาตลาดเพื่อรองรับผลผลิตทางการเกษตร ทำให้เกษตรกรสามารถควบคุมราคาได้ สร้างความยั่งยืนในอาชีพ
ครับผมหันตัวครับที่ว่าไอ้นายก บอกว่าจะมาพัฒนาการเกษตรช่วยกันพัฒนาคือมันดีขึ้นเลยนะครับ แล้วก็เป็นหาตลาดให้ ครับผมว่าดีครับ เพราะว่าเจ้าส่วนก็จะได้ มีตลาดรองรับมีการส่งออกการอย่างนี้ครับ ครับอยากให้ไอ้รัฐบาลมีหาตลาดให้แถมนะครับช่วยหาตลาด แล้วก็พัฒนาสินค้าให้มันดีขึ้นส่งเสริม การเกษตรนะครับ
อ๋อถ้ามีตลาดหมายถึงว่าตลาดรองรับอ่ะมันก็เป็นผลดีกับแม่ค้าเพราะว่าเวลาเราแบบมีผลผลิตมาเนี่ยเราสามารถปล่อยตลาดได้เลยไม่ต้องแบบ ใช่มันก็จะผ่านมือใช่
ก็คือน่าจะดีกับเรา
เราใช่ใช่ตลาดมันก็จะดีเราไม่ต้องไปหาตลาดใหม่มันก็ดีค่ะ
สำหรับมาตรการเร่งด่วนที่รัฐบาลจะสนับสนุนเกษตรกรในระยะเวลา หก เดือนต่อจากนี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเน้นมาตรการเร่งด่วนคือการบริหารจัดการน้ำภายใต้โครงการเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา การประกันภัยข้าวนาปีและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยดำเนินการลดการเผา สี่ ป สาม อาร์ การพัฒนาพันธุ์พืชใหม่ และเร่งศึกษาการใช้เทคโนโลยีการปรับแต่งจีโนมการปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกพืชไม่เหมาะสมให้เป็นพืชชนิดอื่นที่ตลาดมีความต้องการ และการส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐาน ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน